Hino เจ็ดร้อย ติดตั้ง จี พี เอส กันยังไง เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ วันนี้ ตามลูกค้ามาถึงหน้างานกันเลยนะครับผม นี่นะครับ รถลูกค้าก็จะเป็นคันนี้แหละครับผม รถหางปลานะครับผม รถหางปลาสำหรับ บรรทุกแมคโครนะครับผม ก็หน้างานกันเลยครับ ก็จะเป็น Hino เจ็ดร้อยนะครับผม เป็นหัวนำเข้านะครับผม ในไทยไม่มีจำหน่ายนะครับผม ในศูนย์ไทยไม่มีจำหน่ายครับ ก็จะเป็นหัวนำเข้ามือสองนะครับผม แล้วก็มาดูภายในครับ กว้างขวาง หลังจากนั้นเราก็เริ่มติดตั้งกันเลย โดยการอันดับแรกเราก็จะถอดเรือนไมล์ ออกมานะครับผม ถอดเรือนไมล์ออกมา เพื่อที่เราจะได้เช็คสายไฟนะครับผม ตรงเรือนไมล์นี่ก็สามารถต่อสายน้ำมันได้เลยนะครับ รุ่นนี้ สำหรับลูกค้าอยากแท็บสายน้ำมันนะครับผม ก็ ถอดเรือนไมล์ออกมาก็ไม่ยากครับผม โดยการดึงคอนโซล แล้วก็ จะมีน็อตอยู่สี่ตัวนะครับผม ที่เป็นไขควงแฉกนี่แหละครับผม ธรรมดา ก็ไขออกมาก็สามารถยกเรือนไมล์ออกมาได้เลย ต่อไปเราก็จะแกะตรง คอพวงมาลัยนะครับผม ก็จะถอดออกมาตรงนี้เราก็จะเจอปลั๊กสวิตช์กุญแจนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีสายไฟที่เราจะใช้ในการต่อเข้ากับเครื่อง จี พี เอส นะครับผม โดยจะมี ไฟตรงหรือไฟแช่นะครับผม จากแบตเตอรี่มาตรงนี้นะครับผม แล้วก็ไฟ on นะครับผม จะเป็นไฟ on เวลาเรา บิดสวิตช์กุญแจไปที่ตำแหน่งไฟ on นะครับผม ก็จะทำให้สถานะของ จี พี เอส เราขึ้นว่า สตาร์ทเครื่องนะครับผม แล้วก็ลงกาวไว้ที่ตรงหลังเรือนไมล์ได้เลย นี่นะครับผม หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้ว เครื่อง จี พี เอส ก็อยู่ตรงนี้ เครื่องรูดบัตรเราก็จะติดไว้ตรงนี้นะครับผม หลังจากที่เราเช็คอะไรต่างๆเราก็ประกอบดู
แม่นมีสีเลย
แล้วก็เราก็จะมาลอง
ถามวิธีเรา
เปิดสวิตช์กุญแจดู แล้วก็มันจะมีเสียงมาแจ้งเตือนให้เรารูดขับขี่นะครับผม เราก็ใช้ใบขับขี่รูดดูนะครับผม
เปิดแล้วพ่อตั้งแล้วพ่อกันตั้งกำลังเฮ็ดให้อยู่
รูดให้มัน มันดับนะครับผมให้มันเงียบนะครับผม เป็นรูดการเข้าใช้งานนะครับผม หลังจากที่เรารูดเสร็จแล้วก็เช็คตำแหน่งเช็คอะไรในหน้าระบบนะครับผมว่าเครื่องออนไลน์หรือยัง รูดใบขับขี่เข้าหรือยังอะไรเงี้ยนะครับผม ก็ไม่ยากครับผมสำหรับรถรุ่นนี้ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมว่าคลิปหน้าจะไปทำรถรุ่นไหน วันนี้ขอลาไปก่อน